เรียนรู้เรื่องเหน็บชา อาการเหน็บชาหรืออาการชานั้นพบได้บ่อยและมีอยู่หลายแบบ บางคนแค่ชาเฉพาะที่เป็นครั้งคราวจากการนั่งหรือนอนผิดท่า แค่เปลี่ยนท่าทางชั่วครู่ก็หายได้ แต่อาการชาของบางคนนั้นบ่งบอกถึงความผิดปกติ ที่มีการกดทับเส้นประสาทบริเวณต่างๆ จนอาจต้องถูกผ่าตัดเลยก็มี ดังนั้นหากเราเรียนรู้ลักษณะของอาการชาประเภทต่างๆไว้ ก็จะช่วยวินิจฉัยโรคของตัวเองในเบื้องต้นได้บ้าง จะได้ไม่ตกใจจนเกินเหตุ หรือจะได้ไม่ชะล่าใจจนเกินไป สิ่งสำคัญนั้นคือต้องสังเกตตัวเองให้ดีว่ามีอาการชาแบบไหน และชาบริเวณไหนกันแน่ อย่านำไปปนกับอาการปวด มันคนละเรื่องกัน ปวดก็คือปวด แต่ชาก็คือการที่มีความรู้สึกในบริเวณนั้นน้อยลง คนไข้เองก็ต้องให้ความร่วมมือตั้งสติและสังเกตตัวเองให้ดี อย่าบอกมั่ว ถ้ามั่วไปก็วินิจฉัยไม่ถูก หรือถ้าบอกบริเวณที่ชาผิดตำแหน่ง ก็อาจจะกลายเป็นคนละเรื่องคนละโรคกันไปเลย บางคนถึงขั้นถูกผ่าตัดผิดที่ก็มีมาแล้ว เกือบทุกคนนั้นคงเคยมีอาการเหน็บชาเฉพาะที่เกิดจากการนั่งหรือนอนผิดท่าเป็นครั้งคราว ซึ่งเกิดจากการกดทับเส้นประสาทบางเส้น เช่นเหน็บชาบริเวณเท้าขณะนั่งพับเพียบไหว้พระ เมื่อเปลี่ยนท่าสักครู่อาการก็จะหายไป แต่ถ้ายังฝืนทนหรืออยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเปลี่ยนท่าได้ เช่นหลับลึก เมาสุรา ป่วยหนัก พิการทางสมอง เส้นประสาทที่ถูกกดทับจะช้ำมากจนไม่สามารถฟื้นคืนสภาพปกติภายในเวลาอันสั้น หรืออาจจะเสียหายถาวรได้ นอกจากอาการเหน็บชาดังกล่าวแล้ว ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้เกิดอาการชาได้ ที่พบบ่อยก็คือ ข้อที่ 1 ชาปลายเท้าและปลายมือเข้าหาลำตัว อันนี้ก็จะเกิดจากปลายประสาทอักเสบหรือเสื่อม อาจจะเกิดจากขาดวิตามิน B1 B6 หรือ B12 จากโรค เช่นโรคไต มะเร็ง และจากยาหรือสารพิษเป็นต้น ข้อที่ 2 ก็คือชามือ แต่ว่าเท้าน่ะไม่ชา ชาปลายนิ้วมือเกือบทุกนิ้ว แต่นิ้วก้อยไม่ชาหรือชาน้อย มักจะเป็นกลางคืนหรือตอนตื่นนอน ในตอนกลางวันนั้น มักชามากในบางท่า เช่น ชูมือขี่มอเตอร์ไซค์ ถือโทรศัพท์ หรือใช้มือทำงานหนัก สาเหตุเกิดจากเอ็นกดทับเส้นประสาทตรงข้อมือ ต้องลดงานที่ใช้มือลง เลี่ยงท่าที่ทำให้ชา บางคนอาจต้องฉีดยาที่ข้อมือ ถ้าว่าชานิ้วก้อยนิ้วนางและขอบมือด้านเดียวกันนั้น แต่ไม่เลยเกินข้อมือ ก็จะเกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับตรงข้อศอก ก็ให้เลี่ยงท่าที่ทำให้ชา แต่ถ้าชาเลยข้อมือขึ้นมาถึงศอก อันนี้จะเกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณกระดูกไหปลาร้า ควรต้องปรึกษาแพทย์เลย แต่ถ้าชาหลังมือแต่ไม่เกินข้อมือเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณง่ามระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ย อันนี้จะเกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับที่ต้นแขน ห้ามนั่งเอาแขนพาดพนักเก้าอี้ แต่ถ้าหากว่าชาเลยขึ้นมาถึงแขนเนี่ย อันนี้จะเกิดจากเส้นประสาทบาดเจ็บบริเวณรักแร้ ถ้าชาเป็นแถบแล้วตั้งแต่แขนลงไปถึงนิ้วมือเนี่ย อันนี้จะเกิดจากกระดูกต้นคอเสื่อมกดทับเส้นประสาท ควรจะปรึกษาแพทย์กันเลยนะครับ ข้อที่3แต่หากว่ามีการชาเท้าแต่มือไม่ชาเนี่ย ชาหลังเท้าขึ้นมาถึงหน้าแข้ง อันนี้จะเกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณใต้เข่าด้านนอก ให้เลี่ยงการนั่งไขว่ห้างขัดสมาธิพับเพียบ และก็ห้ามใช้อะไรรองใต้ข้อพับเข่าเวลานอน ถ้าชาฝ่าเท้าเนี่ย อันนี้เกิดจากเส้นประสาทถูกกดทับที่ตาตุ่มด้านในหรือในอุ้งเท้า ให้เลี่ยงท่าที่ทำให้ชาและลดการยืนหรือเดินนานๆ ถ้าชาทั้งเท้าข้างใดข้างหนึ่งนั้น มักชาขึ้นมาถึงใต้เข่า เกิดจากเส้นประสาทบาดเจ็บที่สะโพก อันเนี้ยควรปรึกษาแพทย์เลย แต่ถ้าชาด้านนอกของต้นขา คล้ายยืนล้วงกระเป๋ากางเกง เส้นประสาทจะถูกกดทับที่ขาหนีบ ควรหลีกเลี่ยงการงอพับบริเวณสะโพก แต่ถ้าชาเป็นแถบจากสะโพกเนี่ยลงไปถึงเท้า อันนี้เกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาท ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ ข้อที่ 4 อาการชาอื่นๆที่ควรปรึกษาแพทย์ เช่น ชาครึ่งซีก ไม่ว่าจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวา อาการชาครึ่งตัวจะเป็นท่อนบนหรือท่อนล่างก็ได้ ชาบริเวณใบหน้าและศีรษะ หรือชาเป็นแถบบริเวณอื่นๆ การศึกษารูปแบบของอาการชาหลายๆลักษณะนี้จะเกิดประโยชน์เมื่อผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยมีอาการแล้วสังเกตตำแหน่งได้ถูกต้อง ทำให้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร และควรไปปรึกษาแพทย์หรือไม่ ที่สำคัญนั้นก็คือ ถ้าจะไปปรึกษาแพทย์ก็ต้องตั้งสติ สังเกตอาการให้ชัดๆ อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าปวด หรือชาตรงตำแหน่งไหน เพราะจะช่วยให้แพทย์เนี่ย วินิจฉัยและรักษาได้ถูกต้อง อย่าอธิบายแบบมั่วๆ เพราะถ้าแพทย์ไม่ละเอียดเกิดผ่าตัดไปแบบมั่วๆบ้าง ก็จะถือว่าแพทย์และผู้ป่วยเองนั้นก็มีส่วนผิดเหมือนกัน